กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม เปิดผลสำเร็จการพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมต้นแบบอัจฉริยะหรือ Genius the Legend ปั้นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม และอวดผลสำเร็จตลอด 7 รุ่น สามารถยกระดับผู้ประกอบการสู่นักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมกว่า 600 กิจการ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 1,500 ล้านบาท พร้อมมอบรางวัลสุดยอด CEO Best of the Best 5 ผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมต้นแบบอัจฉริยะ และจัดกิจกรรมเสวนาสร้างแรงบันดาลใจจาก CEO แถวหน้าของเมืองไทย
ครับงานในวันนี้ก็เป็นงานที่เราเรียกว่างาน Genius the Legend นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตัวผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรม หรือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ การทำอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการเกษตรนะครับ งานวันนี้เราจัดขึ้นเป็นพิธีปิดและมีการมอบรางวัลให้นะครับ ก็จริงๆแล้วอยากจะเรียนว่าตัวคำว่าเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ ทำให้เกษตรกรนะครับหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรเนี่ยได้รู้จักกระบวนการทำงานในเชิงของอุตสาหกรรม เพราะว่าการพัฒนาการเกษตรบ้านเรา หรือพัฒนาเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยครับก็ยังติดในลักษณะของการทำเกษตรเลี้ยงชีพนะครับการเกษตรตามใจตัวเอง แต่การที่จะทำให้ ภาคการเกษตรเราเจริญเติบโตขึ้นได้นะครับ ซึ่งตัวเลขของทางกรมวิชาการเกษตร หรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเขาก็บอกได้ให้ตัวเลขมานะครับว่าจะมีการขยายตัวประมาณ 2.5 ถึง 3% นะครับสภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยหรือสสช.ก็จะมองว่าการพัฒนา เศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3.5% เหมือนกัน นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่จะทำให้ภาคการเกษตรเราเติบโต แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาคเศรษฐกิจของประเทศเราเติบโตขึ้นไปด้วยเนี่ยครับ จึงจำเป็นที่จะต้องทำให้เรื่องของการเกษตรเนี่ยมีมาตรฐานในทั้งเรื่องการทำงานเรื่องของการผลิตการเพาะปลูกอะไรต่างๆนะครับเราดำเนินโครงการมาทั้งหมด6นะครับ6ปีเนี่ยจนถึงนี้ปีที่ 7 เรามีผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย600 คน600 รายนะครับ600 กิจการ ซึ่งผลสำเร็จของตัวโครงการนี้นะครับทำให้เรา สามารถที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการหรือว่ากิจการนะครับที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ประสบผลสำเร็จในเชิงธุรกิจอย่างจริงจังเนี่ยนะครับถึง300 ตัวรูปแบบผลิตภัณฑ์นะครับทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเศรษฐกิจของประเทศนะครับโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยไม่น้อยกว่า100 ล้านบาทนะครับเฉพาะปีนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าโดยเฉลี่ยก็ใน 6-7 ปีที่ผ่านมาก็ประมาณเกือบ 1,000 ล้านบาทครับการมอบรางวัลในวันนี้นะครับก็มีผู้ประกอบการที่ผ่านการอบรมของกรมเสริมอุตสาหกรรมภายใต้ดีพร้อม The Legend ในปีนี้เนี่ยนะครับ หลายสิบท่าน แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ทางผู้จัดร่วมกับทางกรมเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมเนี่ยเราได้มีการคัดกรองคัดเลือกนะครับว่า success case ที่จะมาเป็นโมเดลต้นแบบให้กับผู้ประกอบการท่านอื่น หรือว่าในโครงการอื่น ๆ ของกรมนะครับ เราคัดเลือกมาเพียง 5 ราย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น best of the best นะครับ จริง ๆ ทุกท่านที่ผ่านมาเนี่ยคือ the best ของกรมแล้วล่ะ ของดีพร้อมแล้วล่ะ เราก็คัดเลือกมาอีก 5 กิจการก็คือให้มาเป็น the best of the best ซึ่งต่อไปครับ 5 กิจการนี้ก็จะเป็นโมเดลให้กับรายอื่น ๆ ในการที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับ ท่านสามารถที่จะ ติดต่อเข้ามารับการพัฒนาหรือสนใจหรือมีข้อคำถามอะไรต่างๆเนี่ยให้ติดต่อผ่านทางช่องทางดีพร้อม หรือกรมเสริมอุตสาหกรรมของเรานะครับ เรามีโครงการอีกหลาย ๆ โครงการนะครับ โดยเฉพาะโครงการลักษณะคล้ายใกล้เคียงกันครับก็คือการพัฒนาตัวผู้ประกอบการ โดยเฉพาะในเชิงเกษตรอุตสาหกรรมเรายังมีอีกหลายโครงการนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับพี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยก็จะทำให้การพัฒนาเรื่องของภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของเราเนี่ยนะครับของประเทศเราเนี่ยมีความเข้มแข็ง แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยมั่นคงยิ่งขึ้นครับ